แวนด้าลูกผสม เป็นกล้วยไม้ที่เกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์ค่ะ เพื่อสร้างลักษณะเด่นที่ต้องการ เช่น สีสันสดใส กลิ่นหอม หรือความแข็งแรงทนทาน นี่คือแวนด้าสวยๆนะคะ แวนด้า จะมีสีดอกที่สดใส ออกดอกง่ายเกือบตลอดปี การเลี้ยงแวนด้าลูกผสม มักจะทำได้ง่ายกว่าพันธุ์แท้ และจะมีการปรับปรุง อยู่เสมอๆนะคะ ลักษณะเด่นของแวนด้าลูกผสมนะคะ จะมีสีสันหลากหลาย ซึ่งเกิดจากการผสมพันธุ์ทำให้ได้สีสันที่แปลกใหม่ และน่าสนใจมากขึ้นนะคะ จะมีกลิ่นหอมนะคะ บางสายพันธุ์จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวค่ะ อีกทั้งปลูกง่ายทนทาน เพราะมีการปรับปรุงให้เลี้ยงง่าย ทนต่อสภาพอากาศ จะออกดอกได้บ่อยครั้งนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีดอกดก บานทนนะคะ หลายสายพันธุ์ให้ดอกดกและก็บานยาวนาน การดูแลนะคะ การดูแลแวนด้าลูกผสม เบื้องต้นควรจะให้ได้รับแสงรำไรในปริมาณที่เหมาะสม ถ้าแสงมากเกินไปจะทำให้ใบไม้ไหม้นะคะ และควรจะเลือกปลูกในที่ระบายน้ำได้ดี การรดน้ำควรให้ความชื้นและรดน้ำอย่างสม่ำเสมอนะคะ โดยเฉพาะในช่วงที่มีอากาศร้อน การปลูกสามารถปลูกลงกระถางแขวนหรือปลูกเกาะต้นไม้ก็ได้ ส่วนการให้ปุ๋ยนะคะ ก็ใช้ปุ๋ยสลับกันระหว่างสูตรเร่งการเจริญเติบโตและสูตรเร่งดอก เราก็จะได้แวนด้าลูกผสมสวยๆ สีสดๆแบบนี้นะคะ แถมยังมีกลิ่นหอมด้วยค่ะ สีสวยมากๆเลยนะคะ การเลี้ยงกล้วยไม้แวนด้า ก็เน้นการปลูกในวัสดุโปร่งนะคะ กล้วยไม้ลูกผสมนะคะ แวนด้าลูกผสมนั่นเอง นี่คือความสวยของกล้วยไม้แวนด้าลูกผสม